สวัสดีครับผมต่อต้นนะครับวันนี้พามาชมกันต่อนะฮะจากชุดที่แล้วนะครับ ฝนตกมานะฮะ วันนี้พามาชมนะฮะมีฟอนะครับ เจอฝนเข้าไปนะครับมีดอกฟอเล็กน้อยนะครับและนี่ คือดอกชุดใหม่นะฮะ นี่กำลังปริออกมานะครับ นี่ฮะ นี่ครับ <coughs> นี่นะฮะไอ้สีแดงๆอันนี้นะฮะสีแดงอันนี้นะฮะฝอนะฮะไม่ใช่ดอกฮะเป็นดอกแหละครับแต่โดนน้ำเยอะฝออันนี้นะฮะขาวๆนี่ใช่นะฮะ นี่นะฮะ ถ่ายเพื่อนๆพี่ๆรับชมกันนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ สี่ปี ทุเรียนต้นนี้สี่ปี โอ้ย นี่แหละครับไม่ให้เดินเลยครับ เอาละครับ ปล่อยปล่อย นี่นะฮะ แบบนี้เลยครับจะเดินไปไหนได้ครับหมาดุเหลือเกิน กัดอย่างเดียวเอาแล้ว เอามาคืน เร็ว แม่เนาะ นี่ฮะแวะมาเจอบอลครับ ตัวนี้สีสวย นี่นะฮะช่วงนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ ก็ยังพอมีลุ้นกันต่อกับดอกทุเรียนนะฮะว่าจะมาเยอะหรือจะมาน้อย ฝนหยุดตกแล้ว นี่ต้นนี้ปีครึ่ง นี่นะครับ ดูความงามความสมบูรณ์นะฮะ สภาพใบ ใบค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าสมบูรณ์ พาไปชมกันต่อฮะยามเย็น ชุดเดียวกันครับปีครึ่ง แต่ต้นนี้สูงกว่าต้นนู้น นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย หลังจากที่เราได้ดอกแล้ว สิ่งที่สองที่ควรระวังก็คือ หมอกหรือน้ำค้างลงตอนเช้านะครับที่จะทำให้ดอกทุเรียนเราหลุดร่วงได้ เพราะเกิดมาจากเชื้อรานะครับที่จะมาทำให้ดอกทุเรียนเราหลุดนะฮะ เราต้องหายา ป้องกันนะครับเป็นยาเชื้อรา ฉีดพ่นเพื่อที่จะไม่ให้ดอกหลุดนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวพอดอกใหญ่ขนาดนี้ปุ๊บ มีหมอกหนาน้ำค้างลงเยอะ นี่แหละครับสิ่งที่ชาวสวนควรระวังนะฮะ คือเชื้อรา ที่จะทำให้ดอกทุเรียนเราหลุดร่วงได้ อันนี้คือความรู้เล็กน้อยนะฮะเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังทำทุเรียนอยู่ หรือที่เขาเป็นอาจารย์แล้วก็ ไม่เป็นไรฮะนี่คือความรู้ที่ผมได้สะสมมา เป็นลักษณะนี้อันนี้ปีครึ่งเหมือนกันครับ นี่ฮะ ใบใหญ่ๆดำเมี่ยม ขนาดนี้นี่สูงตัวนี้สูงครับ ตามหารองเท้าก่อนครับ
หมี
นี่ครับ
หมีขุดรูครับ
เอามาใหม่
หมีขุดรู
เด็กสร้าง มาใหม่กำลังซนเลย
ขุดรูอยู่
งับขาอย่างเดียวเลยครับ
มันถลอมทับหัวมันนะ
นี่ฮะ
อืม
กำลังอยากเล่นเลอะ ทุกซนนะดู
มอส
นี่ครับพามาดูบอลด้วย นี่ โป๊ยเซียน ดอกใหญ่ กับพญาจงอาง เอ้ยเด่นต้นนี้อันนี้เรียกอะไร เนี่ย
อะไรวะ
อันเนี้ย
พญาเศรษฐีวะรวยไม่เลิกกันเลย
ใช่เหรอ นี่ครับ สีแดงแปรดกันเลยทีเดียว
นั่นฤาษีผสม ฤาษีผสมเสร็จ
นี่ฮะ
ชื่อมากมาย ชื่อเยอะแยะ
ไปหลายกอแล้วนะครับของคุณยายเขาปล่อยไปหลายกอแล้วเหลือเท่านี้แหละฮะ นี่ฮะสีสดสดแดงๆเนี่ยนะฮะ
อดิตอดิต
นู่นฮะ อันนี้พญาจงอางกอใหญ่ ครับก็ถ่ายมาให้รับชมแต่เพียงเท่านี้แหละครับยามเย็น อากาศก็ค่อนข้างดีพอสมควรครับ อยู่ในสวนทุเรียน นี่แหละฮะ มีทั้งทุเรียนมีทั้งมังคุด
ชุดมีดอกต้นสองต้นต้น
ออกดอกยัง
ออกแล้วนี่ให้น้ำเดินดู
ทำลายนอน
เข้ารู้ครับ
ไหนสวัสดีครับก่อน
เข้ารู้
เร็วสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ให้เขาดูหน้าตาหน่อยหน้าตาแบบไหนจับไม่อยู่นะครับกัดอย่างเดียว
สวัสดีครับ พันกัดนะพันกัด
กัด
เอา
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับคนดูก่อนเร็ว
บายบาย บายบายก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รู้ หมด
หมดแล้วครับนี่นะฮะ
ใช้อาบน้ำจริงๆ
สายพันธุ์ใหม่ อันนี้เป็นพันธุ์ทองแดงตาดผสมนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ยประมาณนี้นะ เอามาเลี้ยงไว้ในสวนนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเล่นด้วยไม่ไหวฮะกัดเจ็บเหลือเกิน ไปแล้วครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวรอชมกันใหม่คลิปหน้าครับ